สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันนี่ใครใช้รถ เอ็ม จี สี่ อยู่นะครับ ดูงานหุ้มเบาะแบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ นี่คือรถ เอ็ม จี สี่ นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ เอ็ม จี สี่ นะฮะ หุ้มเบาะมีมากมายหลายแบบ แต่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับว่างานของคาร์ไบรท์เรานี่เป็นแบบไหน เริ่มตั้งแต่เบาะหน้า นี่คืองานสวมตัดใหม่ตรงรุ่นเพื่อรักษาเบาะเดิมนะต้องการให้ภายในสีสว่างสว่างขึ้นนะเลือกสีกันตามใจชอบ อันนี้ลูกค้าเลือก สีไวน์แดงนะครับ สีไวน์คือสีแดงออกเข้มๆนิดนึงนะครับนะก็มีกันสองตัวให้เลือกนะครับ ถ้าเข้มแบบนี้ก็เป็นแดงมะเหมี่ยว แต่ตัวนี้เรียกว่าไวน์แดง เราใช้ด้ายไนล่อนเห็นนะฮะเบอร์ใหญ่ๆนี่นี่คือด้ายไนล่อนในการเย็บสีไวน์แดงผสม กับสีดำนี่นี่คือสีดำด้ายเย็บสีครีมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเราจะตัดแล้วก็ตัดเย็บไปตามทรงเบาะนะครับนี่เห็นไหมฮะวิ่งกันเป็นตะเข็บคู่ฟื้บไปอย่างนี้เลยนะครับรุ่นนี้นี่ใครได้ไปคุ้มค่านะครับ นะดูงานของเราในการตัดเย็บนะครับ เราพยายามให้เข้ารูปทรงเบาะเดิมมากที่สุดนะครับในเมืองไทยอาชีพของเราเราทำมากว่า ยี่สิบ ปีสำหรับทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ กว่า ยี่สิบ ปีนะครับนี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ด้านหลังเบาะหน้าก่อนนะครับทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาดูนะฮะเราออกแบบมาเนี่ยฮะให้วิ่งงานอย่างนี้เลยเห็นฮะเพื่อให้ไปเข้าเป็นมุมตาม curve ของเบาะมากที่สุดนะครับ กระเป๋าก็เราเป็นหนังลามิเนตนี่ด้านหลังเนี่ยเห็นฮะหนังลามิเนตคือทั้งหมดสามชั้นหนังด้านหน้านี่จะเป็น หน้าสัมผัสเนี่ยนะฮะจะเป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนตนะฮะทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าเราออกแบบมาพยายามให้ลงตัวในมุมองศานี้มากที่สุดเห็นไหมครับถ้าทั่วไปก็จะทำแบบแบนๆเลยแต่ของเราเนี่ยเป็นมุม curve ขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้นะครับเราก็ใช้เป็นเทคนิคของเรานะครับเนี่ยเข็มขัดนิรภัยนะครับรุ่นนี้ติดยากนิดนึงนะครับถ้า แนะนำให้มาที่ร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์เรานะครับเพราะว่าท่านเอาไปใส่เองนี่ต้องเป็นช่างนะครับจึงจะใส่ได้นะครับเพราะว่า รุ่นนี้เนี่ยการออกแบบของ โรงงานมาแต่ละรุ่นแต่ละแบบมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับและดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ฮะ เราปิดมาเต็มเลยถึงข้างล่างเลยนะครับตรงนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านพับเบาะไปบรรทุกของอะไรก็แล้วแต่ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมตรงนี้ก็แยกสองส่วนนะฮะเนี่ยตรงหัวหมอนเนี่ยพับลงไปก็พับไปได้เลยเหมือนอย่างเดิมเลยเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ เห็นไหมครับ งานไม่มีการตัดแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้ปกติเห็นนะฮะตัวนี้ผมดึงให้ดูนะครับนี่พับได้เห็นนะครับ พับได้เหมือนปกติใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะครับแล้วก็กดคับลงไปเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าเป็นหนังลามิเนตหลังหนังลามิเนตดูยังไงมาดูกันตรงนี้ นะครับ ด้านหน้าสัมผัสนี่เราจะใช้หนังลามิเนตการลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับกับหนังเราใช้หนังตัวหนาหนึ่งมิลเต็มนี่เห็นไหมฮะหนังตัวหนาหนึ่งมิลเต็มประกอบฟองน้ำห้ามิลนี่ห้ามิลตรงนี้แล้วก็มีผ้าทีคอร์ด รีดด้วยความร้อนลงไปเขาเรียกว่าลามิเนตนะครับนี่ของงานมาตรฐานของทางร้านเราจะทำงานลักษณะอย่างนี้เราทำอย่างนี้มาตั้งยี่สิบปีแล้วนะครับเราเลยกล้ารับประกันปีแตกการเย็บให้ถึงสามปีเต็มนะเหนียวเหนียวทนทนนี่นะครับมันจะไม่ขาดง่ายไม่ยุ่ยเหมือนอ่าทั่วๆไปที่ก็ใช้ผ้าสปันรองนะครับเพื่อจะลดคอสต้นทุนแต่เราใช้ตัวเกรด เอ มาตลอดนะครับเราคำนึงถึงคุณภาพและก็ใช้งานคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียนะครับท่าน ใส่หุ้มเบาะมาบางเจ้านะครับใส่มาปุ๊บนะดูถ่ายโฆษณามาสวยนะครับพอเอามาใส่จริงมันไม่ตรงกับปกนะครับใส่แล้วท่านเสียเงินแล้วนะฮะพอเปลี่ยนไปก็เออไม่ถูกใจก็เสียเงินซ้ำซ้อนไปนะครับแต่ของทางร้านเราเนี่ยให้ท่านมาดูงานก่อนนะครับว่าเฮ้ยทำแล้วคุ้มค่าหรือไม่นะงานตรงกันในรูปไหมหรือตรงปกกับวิดีโอไหมอย่างเงี้ยนะครับ เราทำอาชีพนี้เรานะฮะให้มั่นใจกับท่านได้ว่าเราให้ท่านคุ้มค่า เงินที่ท่านเสียแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะปูพื้นนี่ให้ดูนะฮะปูพื้นมากมายหลายยี่ห้อแต่ดูงานของเรานะคะการตัดเย็บเห็นไหมครับการเข้างานของเราเนี่ยเราเก็บงานละเอียดเรียบร้อยทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมฮะผมถ่ายให้ดูนะครับไม่ใช่เอามาถึงก็ตั้งตั้งตั้งแล้วบอกว่า ห้าดี หกดี เจ็ดดี ไม่ใช่นะครับดูจากการฝีมือการตัดเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ให้ดูด้านหน้าในการเข้างานของเรานะครับนี่เห็นไหมครับตั้งแต่ข้างเบาะนี่เก็บงานเรียบร้อยหมดเลยนู่นเลยนะครับนี่ไล่มาให้ดูเลยนะครับ เราใช้หนังเกรดเดียวกับตัว เบาะรถยนต์นะครับตัวนี้นะฮะเราใช้หนังเนี่ยข้างในนี่เกรดเดียวกันนะตัวเส้นใยเสริมก็สามารถถอดออกได้นะครับนี่ถอดให้ดูนะครับให้น้องผู้หญิงก็ถอดมาดูนะครับแล้วเราก็ถอดแค่ชิ้นงานออกมานะฮะเป็นแป๊กกดปึ๊บปึ๊บนะฮะนี่เอามาดูปุ๊บล้างทำความสะอาดนะครับนี่คือตัวเสริมเส้นใยข้างหน้านะฮะนี่นี่เหนียวเหนียวทนทนเส้นใยไวนิลนะครับนี่ใช้กันทนทนแล้วเราสามารถเลือกขอบตรงนี้ให้เข้ากับตัวสีเบาะได้เลยนะครับท่านชอบเป็นสีไหนเราจัดการให้นะฮะตอนนี้เป็นตัวหนานะฮะเกรดสิบสามมิลนะใส่ไปแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่ซึมผ่านเพราะมี เอฟ พี อี รองอยู่ข้างล่างนะครับใช้สวยทนนะครับคุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับร้านหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราผลิตงานอยู่ที่นี่เย็บอยู่ที่นี่นะครับคนงานคนไทย ร้อย เปอร์เซ็นต์ ทำมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อย ซอย เก้า เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า แอดคาเก้าเก้า นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ